สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเลอ,อตอนนี้เราจะกัมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี้ไปงานมวยยิงหัวยองอยู่เดียวนี่นะฮากัมาฮอดเทือนแล้วก็ขามาเฮือนแม่แก้วบ้านนี้กระสิบไม่ให้กิเนเที่ยงพี่น้องจ้าขาวเศร้าท่านได้กินดอกกสิกินเหลวเลยทั้งเที่ยงทั้งเศร้านี่แ่ะกต่จะเป็นลาวจุนิสี็ดแกงหน่อไม้พี่น้องเมนูแกงหน่อไม้นี่จะมีหมกักบวบกระเพรเค็มเลยพี่น้อง ใส่เห็ดเข็มน้ำใหม่สดน้ำใหม่ๆมบวก็เก็บมาแต่เฮือนน้องดาวหลายปูทอนเพิ่นปลูกไว้างบปลูกเป็นงก็ดอ่ะมาตําบือก่อน เพกะขยงนะพี่น้องใส่ผพกะขยงแห่แยงใหม่ก,กับบไไมีผพักค้ากับบุรใส่เนี่ยมันพยงพยาเนี่ขยขวาสิแกงไห้แม่แก่กินนะปวดหัวปวดนางก็ต้องใส่ขยนงนะ สุมเฮาหาเมื่อาวานนี่นเดย์พี่น้องเฮาก็มาหนัดกันเตงมื้อนี้เนาะว่าหาวาวานิเม,ม่ต้มไว้แล้วคุณแม่ต้มไว้แล้วฮ่าหมูห่ามหาม,มูมนีพ่พี่นออ้องเป็นน้ำใหม่ต้มไว้หาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยน้ำใหม่ใหม่สดๆนั่นแหละแต่ว่าเฮาบ่มีเวลาแกงค,คืนนี้เขาจะมีมาอยู่ไปลองเพียงคืนนี้มาแล้วก็มาทำเมนูแกง ข้ามาัใส่เห็ดเข็มกินแซ่บๆจ้ะพี่น้องก็จะมาใส่ข้าวเบือลงไปอันนี้จะเป็นข้าวเบือหับตามหาก็จะมาบีใบให้มันละเอียดก่อนเพื่อสีลงไปแบบมันหอนมันก็จะป่เป็นก้อนเห็ุมันละลายก่อนเขาเหนียวเห็ดเขาเบือใหได้พี่น้องถ้ามันถือความหอนมันก็จะติดโตครก่อน กาะตัวกันเด็กเสีบบอด้กินแต่โดนแล้วศษเศษเศษหล่นมาเลยโอ้นี่แค่ไนมได้ไลยปันไดเดอกพี่น้องให้ดิพอดีแกงเธอหนึ่ง ตังแกงใส่เตาแก๊สจ้าสาวชุดนี้ขี้คันดังไฟกำลัง,งหอน มาพี่ดองเลือแกงแล้วใส่เห็ดเค็มลงไปเป็นแกงเห็ดเนือมันเป็นแกงหอมมา,าใส่แกงเห็ดอะนาบอกงเว้นเนี่ย สองแใส่แบบร้อมนะนี้จะเป็นกินกิมันก็จดดแรงเนาะ

ใสายไล่ก็เซีบหลายเด็กเสียบอีกเนบะทีเด็ดอยู่ที่ผักขยำหอมยหอยู่ด้วยเนาะว่าตอนเขาเก็บมานะมันจี ใหม่ๆสดๆแต่เจ้าจะไม่มาเสียนะมันจะเป็นพายแยงแหงเนาะงอยู่เสีไปเลยอันนี้ว้าวพา,ายแยงแหง ป้าใส่ทันเป็นพวกแกงที่ต้องใส่ปลาแดงนะใส่ปลาแดงสองแบบเด้อลูกยอดสีตวเม้นๆนะใส่น้ำแม่ซื้อมาสองแบบเอามาไว้ใส่แกงมาเจ้าเห็ดนะ เลยเรยเาวนกิไม่ได้นาเบิ่งนเกันใกล้ๆพี่น้องหน้าตาเนาะ,ะแบบเขียข้นเสียแต่โมเมนพักแยงอ่อนเนาะ เราบดิออกนะถ้าขย่างอ่อนกับมีดได้ถ้าขย,ยงใหม่นะมีอยู่หน้าค่ะแต่ว่า,าเราบดิออกนะก็ใส่ถ้าขยงแหงเนาะไายพร้อมเสิร์ฟจ้าทุกคนเราทำมันก็ได้แล้วเสร็จแ,แล้วเนี่นะ้ำไม้แกงน้าไม้มาเด้อดกินน้วกัน มันสีเป็นตะกลินเลยพี่น้องอันนี้นะเป็นหลอดๆอดๆนั่นนี่นะปาดพี่น้องฟองปายสวดปูลูสาวสุปนรณีเห็ดบริตักหน่อยจักเถื่อเด้ออันนี้จะเป็นแกงเห็ดใครไม่ใหญ่บ่มาในเวลากินเลยจ้ะพี่น้อง กินข้าวนมกันเด้อบ้านเนี่ยมาพี่น้องกินข้าวบ้านมาคิดจะทำจากไหนก็ยังมีท่านข่าวมาอยู่กินจอมเบลูก่อนนอกควาใส่กระอาบน้ำนบ้านก็้ิมาเด้อมาเด้อ

มีห้งด้ย้โคอชหอยใหญ่มาขายวันรูละสามสิบบาทผูก็รู้สามสิบบาทหอยก็รู้สามสิบบาทตอนี้เรากายกูไปหนูรู้เท่าไม่ไงเซ็มหนึ่งจี่คด้ายแตต่บเล่าคนจินตนาายไว้มีคนซื้อลูกตลาดเขาคิดนะเว้ย เขาหอไปหาย you, right? hmm. อย um ู Mont ่ไทยไทย่ตามเนี่ยบอกกันนะมาเอาเนี่ยบอกดำมาเอาวานไอ้ตาเขาจาจ้างยอกดมาเอานั่นแหละเขาไปคายอยู่รังันก็าานะัเมื่อกี้อ่าก็เมือี้เขาับไปายเอาาไคาย

ชอบเลยลูกรับบาลเป็นหนังเครื่องของโอเคจ้ะพี่น้องแล้วมีก็ขอจบคลิปเพียงสมีก่อนฝากกดไล้์กดแชร์กดติดตามเด้อยกำลังแรงใจเพข่าวกํแม่แก่สองคนอาการแม่แก้วเป็นยังไงกล่งคืนท่านจอมไอ้หน่ะจะกินยาดีเหงือกกินเลดเพราะว่ากลางคืนมาแล้วมันปอดเป็นปอดดือยาดีเหงือกมันดีเหงือกดีปอด เล็กมเล็กี่โนแม้วสี่าโต้โตกาแฟนะจงว่า้อก่ากันขิดหนาจ้าจง